อาดหอมก็เจ้ามางามแต่เบิ่งเนี่ย พุ่นน่ะ หอมบัวหอมบัว สิพาไปชมธงหอมได้บัดนี้ หน้าหอมเนาะหน้าหอม หอมแดงหอมแดง หญ้าก็งามแต่เห็นหญ้าขึ้นหอดหัวได้บัดนี้พุ่นน่ะ ก็จะปลูกไว้ ทุ่งนาหอมแดง ก็เจ้าหดอยู่พุ่น ป้าทางก็เจ้าบ้านได้กู้เด้ ก็เจ้าปลูกน้ำหลังเนาะ พุ่นน่ะ แขวจนพูนข้างหน้าเพิ่นมีแต่หอมทั้งนั้น ทุ่งนาหอมแดง พูนเมืองไหนไม่แต่หอม
ลม
ก็เจ้าหด ก็เจ้าหดน้ำ รดน้ำหอมแดง ทางนั้นก็เต็มอยู่บนมือ เนี่ยซ่อนหญ้าเป็นลมพัดปลิวแวงแวง ต้นหอมต้นหอมเอ้ยงามค่ะ ก็เจ้าสิกู้เดือน กุมภานี่ซุ่มนี่ เดือนกุมภา พูนอยู่ใกล้ๆกะหอม ทุ่งหน้าหอม พูดทั้งพูดแนงหลายค่ะ ก็เอิ้นหน้าหอมหน้าหอมเนาะบ่แม่นหน้าเขา หน้าหอม หน้าหอมบ่แม่นหน้าเขา โอ้ยดอกมัน โอ้ยกำลังเป็นดอกแต่นี่ เออมามาสวนนี่กำลังเป็นดอกไหม นี่ กำลังเป็นดอกกิโลละเศร้าบาทพอได้ดอกดอกนี่ โลละเศร้าบาทก็เจ้าขายกับสวนนะ โลละเศร้าลองสวนอันคันมันออกช่วงละลายเนี่ยก็กิโลละสิบบาท กิโลละห้าบาท แต่ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ โลละยี่สิบบาท ก็เจ้าพ่นยาหรือว่า หรือว่าฉีดน้ำฉีด
เห็นดอกหอมบ่นี่เห็นอยู่หน้าสิจ้าอยู่
หดน้ำ พุ่นนะ มาทงนี้บัดนี้ โอ้ย ช่วงนี้ก็บ่ทันได้เป็นดอก เขาเจ้าบ่ได้ปลูกหน่อยเด้ ผู้ละสองไร่สามไร่